Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your
ที่จอดรถไม่พอค่ะ แล้วก็ร้อนเกินไปด้วย บางคนจอดรถแบบไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยทำให้ ที่จอดไม่เพียงพอ
ปัญหาบ้าๆนี่เราจะแก้ได้ยังไง ผมขอนำเสนอ Easy Parking ครับ แอป Easy Parking นะครับ
เฮ้ยไม่มีที่จอดเลยว่ะเพื่อน
เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากประสาทกินกับปัญหาที่จอดรถโคตรจะนานของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ
เราไปจอดที่อื่นก็ได้
โดยเราจะมาดูสรรพคุณกันนะครับ เมื่อผู้ใช้งานเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย ผู้ใช้งานสามารถล็อกอินได้หลายวิธี เช่นอีเมล Facebook Apple ไอ ดี เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่หน้าเมนูหลักครับ โดยในหน้านี้จะมีเมนูให้เลือกใช้ สาม ส่วนหลักๆ เมนูแรกคือการเช็คที่จอดรถแบบเรียลไทม์ ผู้ใช้สามารถดูได้ทันทีว่าตำแหน่งไหนมีที่ว่าง เหลือจำนวนกี่ช่อง เมนูที่สองคือการจองที่จอดรถ ผู้ใช้สามารถเลือกสถานที่จอดรถที่ต้องการและชำระเงินผ่านระบบได้อย่างรวดเร็ว เมนูสุดท้ายคือการแชร์ location ผู้ใช้สามารถแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบว่ากำลังจะออกจากที่จอด ทำให้การหมุนเวียนที่จอดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนในการจองที่จอดรถนะครับ หนึ่ง กดไปที่หน้าเมนูหลักและกดเช็คที่จอดรถแบบเรียลไทม์ว่าที่จอดรถที่เราต้องการเนี่ยมีที่ว่างกี่ช่อง สอง ถ้ามีก็กดคลิกไปที่เมนูที่สอง การจอดที่จอดรถและเลือกไปที่ตึกที่เราต้องการจะจอด หลังจากนั้นก็มีรายละเอียดสถานที่จอดรถ วันเวลาราคาในการจอง ยืนยันและจอง แล้วก็กด confirm และจะมีคำสั่งติ๊กถูก และมีสแกน ถ้าเราที่จอดรถที่ถูกสเปคเราแล้ว เราก็สแกนจ่ายทันที แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะให้เพื่อนเสียบแทนที่ เราก็สามารถแชร์ location แบบเรียลไทม์เพื่อให้เพื่อนมาจอดแทนเราได้นะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ใต้อาคารสิบแปดนะครับ เป็นที่ที่เขาลือกันว่า เอ่อเป็นสถานที่ที่จอดรถรถติดมากที่สุดในยามเช้าครับผม คือสถานที่จอดรถนี้มีแต่คนแย่งกันมาจอดครับในยามเช้า เพราะว่ามันทั้งกันแดดและกันฝนได้ครับ เอ่อแดดเนี่ยปัญหาของแดดเนี่ย เวลาจอดรถไปนานๆเนี่ยครับภาษาบ้านๆก็จะเรียกว่าแดดเลียครับเพราะว่าสีมันอาจจะซีด จากแดดที่ร้อนแล้วก็ ยู วี ที่ส่องในตอนเช้าทุกวันครับผม ส่วน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ คนก็อยากมาจอดในที่ร่มมากขึ้น เพราะมันจะทำให้เอ่อ รถเราเนี่ยจะไม่เป็นคราบน้ำคราบน้ำเนี่ยทำให้รถเราสกปรก แล้วก็ดูไม่สวยงามครับ ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่บริเวณตรงข้างอาคารนิติธรรมครับผม บริเวณที่จอดรถตรงนี้นะครับ ก็เป็นบริเป็นเป็นบริเวณที่จอดเป็น มีคำล่ำลือกันว่า ตรงเนี้ยจอดซ้อนคันกันมากที่สุดนะครับผม ทำให้เวลา ออกรถหรือว่าในการเข้าเนี่ย มันจะกินพื้นที่แล้วก็ออกยากโดยเป็นพิเศษครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราติดตั้งแอปของเราเนี่ย หรือว่า เสนอไปเนี่ย แอปของเราอาจจะช่วย ในการ ทำให้จอดรถง่ายขึ้น แล้วก็เอ่อ แอปของเราเนี่ย สามารถหาที่จอด ได้ แล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็ไปบริเวณอื่นได้ครับผม
ส่วนวันนี้เราก็จะพามาเดินชมนะว่าการจอดซ้อนกันสองคันเนี่ยเป็นยังไงครับ จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าเราจะจอดซ้อนกัน ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ก็คือปัญหารถติดก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับทำให้เราต้องสร้างแอปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาว่าแบบ ที่จอดรถเนี่ยถ้าเกิดมันเต็มตรงนี้เราก็ไปจอดที่อื่นได้ ในสถานที่เราจัดเตรียมเอาไว้ โดยเสียค่า เรียกค่าเก็บบริการสามสิบบาทมัดจำไว้ก่อนแล้วทีนี้ พอตอนที่ เอารถออกก็คือไปเอาตังค์มัดจำคืนได้นะครับ นี่คือข้อดีของแอป
มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับแอปของเรา
ถ้าหรือว่ามีแอปมานะคะ ก็คิดว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ จะสามารถช่วยให้เราประหยัดเวลาในการวนหาที่จอดรถค่ะ
เห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับแอปของพวกเรา
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่ามีแอปนี้สามารถช่วยให้หาที่จอดรถได้ง่ายขึ้นค่ะ